เอาอะไรหรอ เอาอะไรคะ หนูว่าเอาอะไรหนูอ่ะ หืมหนูเอาอะไร ไม่เลิฟ หนูจะเอาอะไร อยากไปหาอาม่าอีกแล้วเหรอ หืม อยากไปหาอาม่า ใช่หรือใช่ใช่ไหมหรือไม่ใช่ หิวข้าว หิวข้าวใช่ไหม อะไรล่ะไม่ได้ไม่เอาสักอย่างเลย ไม่เลิฟ หิวข้าว ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาอย่างงี้ไปหาอาม่าไหม ไปหาอาม่าไหม เอาคิดคิดคิด เอาคิดคิด ไปหาอาม่าไหม เอาคิดคิดเอาคิดไม่ใช่ ไม่อยากไป อืมแล้วหนูเป็นอะไรหนูมองให้แม่เห็นก็ได้ หรือกระดึบกระดึบกระดึบไปให้แม่เห็นก็ได้หรอกเดี๋ยวแม่ช่วย อืมแม่ช่วยหนูเดี๋ยวแม่ช่วยหนู เออเดี๋ยวแม่ช่วยหนู อะไรหนูก็ไม่เอาอ่ะแม่ก็ไม่รู้แม่นี่ปูปวดหัวกับเจ้า แม่ต้องมาปวดหัวกับไมเลิฟอีกแล้วเหรอเนี่ยมันมันสืบทอดจริงๆอือหือหาวมันสืบทอดให้ไมเลิฟนี่เอง ฟ้องสะบัด อืม ยังไงแม่ก็ไม่รู้หนูต้องทำให้แม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันก่อนแล้วกัน เผื่อหน้ากล้องแล้วไมเลิฟอาย